สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ แปด โดยส่วนวิจัยและประเมินผล ขอนำเสนองานวิจัยเรื่องแพะขุน เลี้ยงง่าย โตเร็ว ต้นทุนต่ำ ผลตอบแทนสูง ตลาดต้องการ แพะขุนเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่เกษตรกรให้ความสนใจ และนิยมเลี้ยงเพิ่มมากขึ้น เป็นสัตว์ที่ดูแลง่าย กินอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นต้นกระถิน ฟางข้าว หญ้าเนเปีย ไม้พุ่ม ไม้เลื้อย วัชพืช วัสดุเศษเหลือจากการเกษตร และสามารถปล่อยลงแทะเล็มในทุ่งหญ้าสาธารณะ ทำให้มีต้นทุนค่าอาหารต่ำ อีกทั้งเป็นสัตว์ที่ทนทานต่อทุกสภาพแวดล้อม และปรับตัวเข้ากับพื้นที่ต่างๆได้เป็นอย่างดี เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว การเลี้ยงแพะขุนใช้ระยะเวลาเลี้ยงเพียง ห้าถึงหก เดือนต่อรุ่น สามารถเลี้ยงได้ หนึ่งถึงสอง รุ่นต่อปี เนื่องจากการเลี้ยงแพะขุนยังมีช่องทางในการจำหน่ายได้หลายรูปแบบเช่น การเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เพื่อจำหน่ายลูกพันธุ์ หรือจำหน่ายเป็นพ่อแม่พันธุ์ การเลี้ยงแพะที่หย่านมแล้ว เพื่อขายให้เกษตรกรที่เลี้ยงแพะขุนจำหน่าย การจำหน่ายแพะขุนมีชีวิต และการเลี้ยงเนื้อแพะชำแหละ รวมถึงผลพลอยได้อื่นๆ เช่น หนังแพะ ขน เขา และมูลแพะ เป็นต้น ปัจจุบันตลาดมีความต้องการแพะขุนอย่างมาก โดยเฉพาะประเทศเวียดนาม จีน และมาเลเซีย ปัจจุบันเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ เริ่มหันมาเลี้ยงแพะขุนเพื่อเสริมรายได้มากขึ้น โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีแนวโน้มการเลี้ยงเพิ่มขึ้น เนื่องจากผลผลิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ประกอบกับเกษตรกรส่วนใหญ่ของจังหวัด ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน ซึ่งในช่วงราคาผลผลิตตกต่ำ การเลี้ยงแพะขุนสามารถเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ แปด เผยผลการศึกษาการผลิตและการตลาดแพะขุนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพบว่าเกษตรกรมีต้นทุนการผลิตเฉลี่ย สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทต่อตัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการลงทุนเกี่ยวกับค่าพันธุ์ สองพันสองร้อยหก บาทต่อตัว ค่าอาหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทต่อตัว ค่าแรงงาน สองร้อยหกสิบ บาทต่อตัว ค่าวัคซีน หกสิบ บาทต่อตัว และค่าใช้จ่ายอื่นๆ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทต่อตัว เกษตรกรสามารถจำหน่ายแพะขุนอายุ หกถึงเจ็ด เดือน ที่มีน้ำหนักเฉลี่ย สามสิบสี่ กิโลกรัมต่อตัว ได้ราคาเฉลี่ย ห้าพันสิบหก บาทต่อตัว หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ทำให้ได้รับผลตอบแทนสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทต่อตัว ปัญหาของการเลี้ยงแพะขุนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของค่าอาหาร ในบางครั้งค่าอาหารหยาบในพื้นที่มีไม่เพียงพอต่อความต้องการ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาหารแพะ เกษตรกรควรผลิตอาหารสัตว์ และนำผลผลิตทางการเกษตร หรือพืชผลที่มีในท้องถิ่นมาใช้ผลิตอาหารสัตว์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต การบริหารจัดการฟาร์มแพะที่ดี เพื่อให้ได้มาตรฐานฟาร์มปลอดโรคและคุณภาพตามที่ตลาดต้องการ นอกจากนี้เกษตรกรควรรวมกลุ่มผลิตในระบบแปลงใหญ่ โดยการใช้เครื่องมือเครื่องจักรทางการเกษตร และเทคโนโลยีร่วมด้วย เพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองด้านการจัดหาปัจจัยการผลิตและการจำหน่าย ทั้งนี้ควรให้ความสำคัญกับการจัดการทำบัญชีฟาร์ม เพื่อให้ทราบต้นทุนการผลิตที่แท้จริง และช่วยให้สามารถบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างถูกต้อง แม้ว่าความต้องการแพะเนื้อจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ความต้องการที่เพิ่มขึ้นนั้นมาจากความต้องการบริโภคของผู้บริโภคต่างชาติ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าแพะเนื้อยังไม่ได้รับความนิยมบริโภคในกลุ่มผู้บริโภคชาวไทย